เขาก็ดูแบบเหมือนลุงลุงวัยเกษียณไม่ได้เป็นห่วงเลยเพราะว่าเขาเป็นคนที่ แข็งแกร่งอ่ะไปไปบอกว่านานี้เป็นเพื่อนถามเขายังว่าเขานับเราเป็นเพื่อนหรือเปล่าอะไรผมรักเขาแต่ไม่รู้เขารักผมหรือเปล่า
อ๋อ นั่นอย่างนี้ก็เลยไปทะเลาะกับพี่ซันนี่
นั้นเขาน่าจะว่างว่างจริงๆนะพี่ ครับ
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงแบบไปต่อปากต่อคำกับพี่ซันนี่เขา
แล้วแล้วแล้ว
ผมว่าไม่ไม่มีอะไรอะช่วงนี้พี่พี่เขาน่าจะแบบว่าอยู่บ้านเลี้ยงแมวไง แล้วแบบ แล้วผมเคยไปบ้านเขาแล้วเขาแบบไม่ได้ทำอะไรเยอะเลยช่วงนี้ก็คือแบบว่า เปิดซีรีส์เปิดหนังดูเล่นเกมเลี้ยงแมวจบละ ไม่ได้ทำอะไรที่เหลือก็คงถ่ายโซเชียล
จริงๆเราเป็นห่วงเขาไหมเขาอยู่คนเดียวคุยกับแมว
คือเอาจริงไม่ได้เป็นห่วงเลยเพราะว่าเขาเป็นคนที่ แข็งแกร่งอ่ะ แข็งแกร่งชีวิตนี้คือแบบว่า ไม่เคยพ่ายแพ้ต่ออะไรเลย
เออ
ใช่ความเหงาก็แพ้เขา
เออแต่เขาบอกว่าเขาแพ้คุณนะคะ
เขาบอกครับ
มีคนบอกว่างานนี้สกายชนะน้อง
ชาวเน็ตหรือว่าพี่ซัน
ชาวเน็ตชาวเน็ตชาวเน็ต
อ๋อแต่พี่ซันเขาไม่ยอมหรอก
จริงเหรอเขามีแบบกริ้งกลางมาแบบ
ใช่ครับ มีก็มีไลน์มาส่งมาแซวอะไรเงี้ย แบบว่าไปไปไปบอกว่านานี้เป็นเพื่อนถามเขายังว่าเขานับเราเป็นเพื่อนหรือเปล่าอะไรเงี้ย
แล้วเรายอมได้เหรอเราตอบกลับไปว่าอะไร
อะไรนะครับ
เราตอบกลับไปว่าอะไรครับ
อย่างน้อยผมก็มีสังคมออกไปเจอโลกภายนอก สังคมผมไม่ได้มีแค่คนกับแมวครับ
จริงๆสกายอยากให้เขาออกมาข้างนอกบ้างไหม
ยาจริงๆคือมันมีตอนครั้งหนึ่งอะแบบว่าไม่ได้เจอกันนานแล้วก็
ออกมาหน้าบ้านหน้าปากซอยบ้าง
นัดกันออกไปกินข้าวไปไปห้างเงี้ย เขาก็ดูแบบเหมือนลุงลุงวัยเกษียณที่แบบว่า ได้ ย่างเท้าเข้าเข้าห้างเป็นครั้งแรกอะว้าวว้าวเนี่ย
แต่จริงๆยืนยันว่าบ้านเขาอยู่กรุงเทพใช่ไหม
เขาอยู่กรุงเทพ ใช่ครับ
แต่คนชื่นชมนะคะ คุณสามารถให้เขากลับมาเล่นโซเชียลได้
อ๋อโหเขารุ่นใหญ่แล้วแฟนๆน่าจะคิดถึง กลับมาก็ดีแล้ว ครับผม
ไม่ด่าก็ไม่ได้
อะไรนะครับ
แรงแรงที่บอกแล้วบอกให้พี่
ถามจริงว่าเราว่าเรารักพี่เขาไหม
โอ้ย
เออ
หรือเรา
ความสัมพันธ์คุณกับซันนี่ยังไง
เออความสัมพันธ์เรายังไงกับพี่เขา
ผมรักเขาแต่ไม่รู้เขารักผมหรือเปล่า
ตัดพ้อเหรอตัดพ้อ
อะไรนะครับ
ตัดพ้อออกสื่อ
เก่าเล่าให้ฟัง